เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะมาทอดข้าวเหนียวนะคะ เปิดไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงกิ้งเลยค่ะ กิ้งอย่างนี้นะคะ กิ้งไปเรื่อยๆ กิ้งจนเหลืองนะคะ จนข้าวเหนียวเหลืองนะคะ พอข้าวเหนียวเหลืองแล้วก็เอาขึ้น นี่ค่ะ จะอร่อยค่ะ จะอร่อยมาก แล้วก็ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ ถ้าเรามาทอดมากิ้งนะคะ มันจะทำให้ข้าวอมน้ำมัน ถ้าน้ำมันร้อนๆอย่างนี้นะคะ มันจะไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วจะกินอร่อยเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ให้ข้าวมันเหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะได้กรอบๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้ากลิ่นจะพามาทำไก่ย่างข้าวเหนียวทอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาหั่นไก่นะคะ ไก่นี้คุณป้าล้างมาเรียบร้อยแล้ว เราเอาสะโพกมันนะคะ ไก่ เอามาแล้วก็มาเอากระดูกออก นี่ค่ะ กระดูกออกนะคะ น้ำหมักมันป้าหมักไว้แล้วค่ะ ตำตำแล้วก็ปรุงไว้แล้ว มันจะมีนะคะ น้ำหมักมันจะมีกระเทียม แล้วก็พริกไทย รากผักชี ตะไคร้ นะคะ และก็หอมแดงนะคะ หั่นไก่นี่ต้องหั่นต้องบ้างๆอย่างนี้อะค่ะ บ้างๆอย่างนี้นะคะ ต้องเอาอกไก่นะคะ หั่นเป็นสามชิ้นเลยค่ะ เนี่ย ชิ้นแค่นี้ เนี่ยค่ะ เอาสามชิ้นเลย แล้วก็เอาลง เนี่ยค่ะ น้ำหมักมันป้าใส่ขมิ้นด้วยนะคะ มีขมิ้นด้วยค่ะ แล้วก็ซอส ซอสฝาเขียว น้ำตาลปี๊บ ป้าไม่ได้ทำให้ดูค่ะ ไม่ได้ให้ดูน้ำหมัก แต่ป้าก็หมักปรุงไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะหมักไก่ไว้ สักประมาณสักยี่สิบนาที เดี๋ยวค่อยค่อยมาย่างนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณป้าหั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะให้ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคุณป้าก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ปั้นไว้แล้ว เดี๋ยวคุณป้าก็จะพามาทำแป้งปั้นข้าวเหนียวค่ะ นะคะ ค่ะ วางเลยค่ะ แป้งก็แป้งเวียดนามที่ห่อปอนะคะ เอามาปั้นข้าวเหนียว ห่อเลยค่ะ ห่อข้าวเหนียวนะคะ ห่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทอด นี่ค่ะ ห่ออย่างนี้เลย นี่ค่ะ นะคะ ลวกไว้นานไป <laughs> อ่าค่ะ แล้วก็ปั้นอย่างนี้แหละค่ะ ห่ออย่างนี้แหละค่ะ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ น้ำอุ่นๆก็พอค่ะ ไม่ต้องเอาร้อนมาก นี่ค่ะ นะคะ แล้วห่อค่ะ นี่ค่ะ แป้งมันจะเหนียวๆอย่างนี้นะคะ ห่อให้มันนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยลงไปลงทอด ตอนนี้ไก่ที่คุณป้ากลิ่นหมักไว้ มันยี่สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะมาเสียบไม้ เสียบไม้ไปย่างเอาไว้ เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้ทอดข้าวเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ เสียบไม้ค่ะค่ะ คุณป้าเอาแค่สามไม้ก็พอค่ะ กินสองคนกับลูกนะคะ นี่ค่ะ เสียบไม้เลย นี่ค่ะ เอาสามไม้ท่านผู้ชมเคยกินไหมคะ ไก่ย่างข้าวเหนียวทอด อร่อยค่ะ อร่อยมาก มันเป็นอาหารเวียดนามค่ะ ที่ป้าเคยทำขาย นี่ค่ะ ไก่นะคะ เพราะว่าเราหมักนี่เราใส่ตะไคร้มันเลยหอม แล้วก็ใส่ขมิ้นด้วยนี่ค่ะ สามไม้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปย่าง เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้ทอดข้าวเหนียวเลย เดี๋ยวคุณป้าเอาลงย่างเลยนะคะ เอาลงย่างเลย นี่ค่ะ ย่างเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะมาทอดข้าวเหนียวนะคะ เปิดไฟให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวลงกิ้งเลยค่ะ กิ้งอย่างนี้นะคะ กิ้งไปเรื่อยๆ กิ้งจนเหลืองนะคะ จนข้าวเหนียวเหลืองนะคะ พอข้าวเหนียวเหลืองแล้วก็เอาขึ้น นี่ค่ะ จะอร่อยค่ะ จะอร่อยมาก แล้วก็ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ ถ้าเรามาทอดมากิ้งนะคะ มันจะทำให้ข้าวอมน้ำมัน ถ้าน้ำมันร้อนๆอย่างนี้นะคะ มันจะไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วจะกินอร่อยเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ให้ข้าวมันเหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะได้กรอบๆ ไก่ย่างข้าวเหนียวทอดค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหม นี่ค่ะ เลย คุณป้าทอดข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะ พอป้ามาดูไก่นะคะ ไก่ก็สุกพอดีเลยค่ะนะคะ สุกพอดีเลยค่ะ ได้ที่พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะเอาไก่ไปวางใส่จานเลยนะคะ วางใส่จานเลย นี่ค่ะ วางเลย วางใส่จานเลยนะคะ ร้อนมาก น่าทานไหมคะ แล้วทีนี้คุณป้าก็จะมาเอาข้าวใส่กระทง กระทงนี้เป็นแป้งที่ป้าเอาห่อข้าวเหนียวนะคะ ป้าเอาลงทอด ทอดแล้วก็ทำเหมือนเหมือนเราทอดข้าวเกรียบ งานั่นแหละค่ะ ต้องย้อนไปดูข้าวเกรียบงาว่าป้าทอดยังไง เอาข้าวเหนียวใส่กระทงนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระทงเลย นี่ค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ใส่กระทงเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วมีน้ำจิ้มสามรส นะคะ น้ำน้ำจิ้มสามรสนี่ต้องใส่แครอทด้วยนะคะ กินกับไก่กับข้าวเหนียวนี่อร่อยมาก นี่ค่ะ เป็นอันว่า ไก่ย่างข้าวเหนียวทอด คุณป้ากลิ่นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ เคยทานไหม เป็นอาหารเวียดนามค่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวทอด คุณป้ากลิ่นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูป้ากลิ่น ทำคลิปจนจบ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากลิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ